ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ ล่าสุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านน้องแล้วเดี๋ยวลงก่อนนะฟรึบฟรึบ ลงมาเลย ปิดประตูด้วย
สวัสดีครับเรามาถึงบ้าน
ถอยเลยถอยเลย
รอรถหันหลังก่อน
ฝากแขวนอินเทอร์เน็ตหน่อย
วันอะไร
นี่ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะน้องๆอยู่บ้านกันหรือเปล่า ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู ยาวเลยยาวเลย เหมือนจะไม่หวิดหรือเปล่าเดินหน้าก่อนไหม ระวังรถนะลูกระวังรถ
ระวังรถนะระวังรถ
สวัสดีครับ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว หมดเลยหักหมดเลย ตรงขึ้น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  ขึ้นเลย
ยังไม่ชน
ขึ้นเลยพ่อ
ยังไม่ชน
ถ่ายรูปผมเหรอ
ฮะถ่ายบ้านเห็นหมดเลยแหละ
อ๋อนึกว่าถ่ายผมผมเลยชูกระติกให้ดู <laughs> เอาน้องไอ้ฝากกระติกหน่อย นี่วันนี้ทีมงานเราก็มาถึงแล้วนะฮะรถคันนี้เราก็จะมากันทั้งหมด สองสี่ห้าหกคนนะครับผม
เอามาเลยขา เอามาขาก่อน
หรือเปล่า มีพี่นายมีน้องปอนมีน้องเอิร์ธนะฮะ
อันนี้ของทีมงานนะเนี่ย ของทีมงานนะ
มีผมมีน้องไอซ์มีโกโกไลท์
เล่นขนมก่อนเลย
น้องปอน
เหรอ อันดับแรกน้องเพชรบอกว่าขอกินขนมเลยเอาให้แบ่งให้น้องหน่อย
เอาไปเลย นี่เหรอของพี่ๆแต่ว่าน้องเพชรก็กินได้เอายกไปสิหนักหรือเปล่า
อย่าอย่าทำเละนะเดี๋ยวมันเละ
ระวังมันหัก
อืมน้องเพชรอยากกินขนม เอฟ ซี
มามาถึงก็
กล่องนะครับตัวเท่ากันเลย
มาถึงก็
งองแงกินขนมเลย
อืม ไปเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ เอฟ ซี จะได้ขนของกันลง
เดี๋ยววันนี้กล้องหรือยังไม่เห็นว่าดีเลย
ขาข้างหลัง
แล้วโอเค
ฝากฝากไปเอ็มมินหน่อยนะ
ขายาวนะ
ขายาวอยู่ตรงนี้
ของระวังไว้นี่ไหม
ใส่ขาตั้งกล้องก่อน
เพราะว่าเราจะ
ปูข้างในใช่ไหม
ทำตรงนี้นะเดี๋ยวจะต้องให้เคลียร์
ปูงั้นระวังไว้นี่ก่อนก็ได้เผื่อฝุ่นมันลงเนาะ
อ่า
เอาได้
เอานั้นไว้นี่แหละ
น้ำผมก็ไว้นี่ก่อน
เอาลังออกนอกก็ได้แถวๆนี้ ลังเครื่องมือเนาะ
เพราะว่า งานแผนงานของเราวันนี้เนี่ยก็หลักๆอาจจะมีในส่วนของเพดานเนาะ เพดานที่จะใช้ผ้าใบนะเอฟ
ไม่มีอะไรมากเนอะเพราะว่าเรา
ซี ขึ้นไป
อะไรเยอะ
ยิงนะฮะกั้น นี่อาจจะไล่ไปตั้งแต่มุมนี้เลยไล่ไปเข้าไปข้างใน
ยิงอะไร
นะครับ
ยิงอะไรนั้น
ผ้าใบ ผ้าใบ
อ๋อ
ผ้าใบยิงเหมือนคล้ายๆฝ้าแหละแต่จะใช้เป็นผ้าใบ
กั้นกั้นรูนี่บ่ อืม จะใช้เป็นผ้าใบอ๋อ
ใช่
โอ้พี่นาย
ใช้ผ้าใบเป็นเหมือนผ้าเนาะ
มาดูเครื่องมือเนาะ
เฮ้ย
อะไร
เต็มปินโตเลย
อะไร
น็อตเนิร์ดอะไรนั่นน่ะ
อ๋อน้องไปเอาน็อตมาเหรอ
น้องบอกว่าน้องน้องมีอยู่นะน้องหาเจอแล้วน้องบอก
แล้วก็
ของเก่าของพ่อ
งานส่วนที่สองนะครับอาจจะเป็นในส่วนของกัน
แม่บอก
ไม่เห็นหัวเลยอ่ะ
ศาสตร์นะไปเดี๋ยวพาไปดู
ดูของที่พ่อ
ถ้าบรรยายบางทีอาจจะไม่เห็น อาจจะไม่เห็นภาพ
ถ่ายรูปมาด้วย
พา เอฟ ซี ไปดูก่อนกันศาสตร์ที่เราจะต้องติดนะฮะ เห็นมี เอฟ ซี ท่านแนะนำมาเนาะ ว่าให้ทำกันศาสตร์นะตรงจุดนี้ให้น้องๆหน่อย กันศาสตร์ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังตรงนี้เนาะนี่ ด้านหลังตรงนี้แต่เราอาจจะไม่ได้ทำเหมือนตรงข้างฝั่งนู้นนะฮะ ข้างข้างฝั่งนู้นเนี่ยเราตัดแล้วก็มาตั้งแนวตั้งเนาะ แต่ฝั่งนี้ เอฟ ซี ใจดีเพื่อนบอกว่าให้ใส่แนวนอนเลยนะฮะยิงหัวยิงท้ายเลย นะครับก็อาจจะใช้เวลาในการใส่ไม่นาน ก็มีสองช่องนะครับสองช่อง ช่องนี้ก็น่าจะประมาณ ได้อยู่นะแผ่น แผ่นเมทัลชีทหลังคาเนี่ยมันยาวสามเมตรก็อาจจะสุดพอดีนะสุดแผ่นสุดแผ่นพอดี ก็เป็นงานจุดที่สองที่เราต้องทำนะครับ เพราะว่าระบบไฟอะไรต่างๆเราก็ ทำมาแล้วเมื่อเมื่อคืนเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูลองเปิดดูก่อนไฟน้องยังติดหรือเปล่าเช้านี้ หลักๆก็ สองจุดเนาะที่ผมแจ้งไปเปิดไฟดูก่อน อุ้ยติด ติดติดติดแสดงว่าไฟใช้ได้ใช้ดี
เหรอปกติเขาไม่ค่อยขึ้นนะ
ที่พูดไปเมื่อกี้ก็สองจุดแล้วเนาะ
คุ้มแล้วไงคุ้มแล้ว
ตอนแรกไม่ได้พูดนะพี่นะตอนแรกบอกยังฟังอยู่นะ
จุดที่สาม จุดที่สามตรงไหนดีเอ่ย จุดที่สามก็อาจจะเก็บในส่วนของรายละเอียดหรือเปล่าเนาะ
ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยฟังเลยสิ
ของงาน
จะมีปู
เฮ้ยเหมือนไฟตกอีกหรือเปล่านี่
อ่า อาจจะมีส่วน
ไฟตกแล้วนี่
ส่วน เสื่อน้ำมันเนาะเสื่อน้ำมันที่เหลืออยู่สองท่อนนะก็อาจจะเอามาปูบนเตียงนะครับไว้บนบนแคร่ไว้นั่งเล่นไว้อะไร
วันนี้ ขอปิดงานให้ได้นะ
ใส่หัวแม่
เอฟ ซี
แล้วก็เก็บ
งานที่เราต้องทำก็ จะมี
ช่วยมา
เก็บรายละเอียดนะฮะจุดไหนที่ยัง
มี
ไม่เรียบร้อยเราก็จะพยายามเก็บนะฮะ
คา อะไรผ้านะเอฟ ซี แล้วก็
ก็อาจจะมีสองจุดนี้หรือเปล่าหลักๆ
ยิง ยิงแผ่นสังกะสี
พี่บ่าวก็มาเดี๋ยวพี่บ่าวก็มา
เออด้านบน
อ่า
ไปธุระแป๊บนึง
เอฟ ซีก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูว่ายังมีจุดไหนบ้างที่เราต้องเก็บรายละเอียดเนาะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูดูเนี่ยก็อาจจะมีแค่สองจุดนี้หรือเปล่า หอมเลยเนาะขนม
ใช่กลิ่นสตรอเบอรี่เข้าจมูก
หอมหอม
อืม
มากเลย
มาถึงน้องเพชรได้กินก่อนเพื่อน
นี่ฮะ ก็วันนี้อาจจะมีลุ้นนะมีลุ้นได้ปิดงาน นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวไล่ดูก่อน ด้านหน้านี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วตามที่ตั้งเป้าไว้ เออพี่นายได้เอานั้นมาไหม
ฮะ ฮะ
ปิงพระ
อ้าว
ใช่ไหม
ไม่ได้เอามา
อะไรอ่ะ
<laughs> ผมก็เพิ่งนึกได้หันไปเห็นหันไปเห็นหิ้งพระนึกได้เลย
ละ อ๋อมี เอฟ ซี ส่งหิ้งพระให้ไงคู่กับขนมไง
ใช่ ลืมเลยไม่เป็นไร
บอกพี่บ่าวไว้เอาให้ดิ
ไม่แกไม่แกไม่ได้ไปทางนู้นหรือเปล่า
เก็บปรับเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยแวะมาใส่ให้น้องก็ได้ เพราะยังมีวันส่งมอบอยู่
อืมงั้นเอาตามนั้น
อ่า
คุณดื่มเนาะ
เพราะว่าวันนี้มีมีสิทธิ์ได้ปิดงานเออ
ช็อกโกแลตไหม
อีกจุดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ที่ผมต้องทำก็คือ ในส่วนของสติกเกอร์ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี่ สติกเกอร์นี้ จะลอกให้หมดเลยนะครับทั่วทั่วทุกบาน นะครับ เดี๋ยวจะลอกให้ ก็งานก็น่าจะมีประมาณนี้แหละแล้วก็ขนอุปกรณ์กลับนะฮะ ก็จะมีส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นเหล็กเนาะเหล็กขนาดนิ้ว หนึ่งคูณหนึ่งนะหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วแล้วก็แผ่นเมทัลชีต เมทัลชีตก็เหลือหลายแผ่นอยู่ เพราะเราไปติดข้างหลังเนี่ยอาจจะใช้ พี่นายเราติดกี่ชั้นนะชั้นเดียวบ่ ขวางชั้นเดียว
ไม่รู้ว่าชั้นเดียวมันพอหรือเปล่าหรืออาจจะใช้สองก็ได้
ไม่แน่ใจว่าชั้นหรือสองชั้นเนาะถ้าชั้นเดียวก็ใช้แค่สองแผ่นแต่ถ้าสองชั้นก็ใช้สี่แผ่นนะส่วนที่เหลือก็อาจจะได้ขนกลับกัน นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นั่งร้านเนาะที่เรา ต้องขนนะฮะในวันนี้ออกขึ้นรถคันนี้เลย ก็เดี๋ยวจะมีรถพี่บ่าวมาสมทบอีกทีนึง เพราะตอนนี้พี่บ่าวก็เข้าในเมืองนะฮะ ในกุสุมานเอาโทรศัพท์ไปซ่อมโทรศัพท์มีปัญหา นะครับก็เลยแวะรับพี่เอกไปเป็นเพื่อนเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวอาจจะมาสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะอัปเดตงานก็หลักๆสองจุดเนาะลุ้นว่า พวกเราจะทำสำเร็จปิดงานได้หรือเปล่าหรือจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะฮะ รอติดตามรับชมกันในวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ